สวัสดีค่ะ เตยนะคะ วันนี้เตยจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหมอนรองกระดูกปลิ้นบริเวณคอนะคะ ซึ่งเครื่องที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือเครื่องนี้เลย หรือว่าเรียกว่า Clinical Reformer ซึ่งเครื่องนี้จะมีความแตกต่างจาก Reformer ธรรมดา เพราะว่าสามารถ adjust ให้ตามความเหมาะสมของร่างกายและความผิดปกติของผู้ป่วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูเหมยจะเป็น subject ให้เรานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ท่า supine arm เดี๋ยวเหมยตั้งเท้าไปบน foot bar นะคะสองข้างก่อนอ่าฮะแล้วมือจับมาที่ strap โดยท่านี้นะจะเพิ่มความแข็งแรงของบริเวณกล้ามเนื้อแขนและกระตุ้นแกนกลางทำงาน ยกขาสองข้างขึ้นมาเป็น table top ตั้งฉากไว้ เก้าสิบ องศา ให้ความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานนิดนึงแล้วกระดูกสันหลังเป็น neutral ตลอด บริเวณคอเก็บคางลงนิดนึง คอบ่าไหล่ไม่เกร็งไหล่หางหู มีแอ่งเล็กๆ บริเวณใต้หลังคอและหลังล่าง หายใจเข้าให้รู้สึกว่า spine เนี่ยมัน lengthen เหยียดยาวออกไป หายใจออกเหมยกวาดแขนลงมาหาข้างลำตัวช้าๆ control ให้ strap นิ่ง แล้วหายใจเข้าคืนแขนกลับขึ้นไปด้านบน อือหือ หายใจออกกวาดลงมา ถ้าสามารถทำได้คล่อง รอบนี้เตยจะเพิ่มให้เหมยค่อยๆเหยียดขาตรงไป สี่สิบห้า องศา เกร็งหน้าท้องหลังล่างไม่แอ่น ด้านบน relax เหมือนเดิม คอบ่าไหล่ไม่เกร็งหายใจเข้า แล้วออก กวาดแขนลงไป ตัวเหยียดยาวหน้าท้องทำงาน อีกสองทีค่ะ ใช่ move มาจากในหัวไหล่เลย ด้านบนคอไม่เกร็งไหล่ไม่เกร็ง คุมเป็น neutral ตลอดเวลา และครั้งสุดท้าย โอเค ค่อยๆคืนแขนกลับไปด้านบนเท้าวางกลับลงไปด้านล่างได้ โอเค ต่อไปท่าที่สองเลยนะคะ มือวางลงมาที่แพลตฟอร์มสองข้างนะคะ ชันก้นดันก้นขึ้นมา ใช่ ตั้งเป็นเหมือนท่าตั้งคลาน เท้าแยกออกจากกันเล็กน้อยแต่ว่าไม่ต้องดันต้านเอาไว้นะคะ อืม โอเค ไหล่กับข้อมือตรงกัน ข้อสะโพกกับหัวเข่าตรงกันไว้ แล้วหลังตรงเป็น neutral บริเวณด้านบน ความรู้สึกเหมือนเก็บคางเข้ามานิดนึง ให้ศีรษะมาชนมือเตยเอาไว้ คอไม่ drop ลง ให้ตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงหน้าอกเป็นเหมือน alignment เดียวกัน แล้วคอบ่าไหล่กดลงเยอะๆ หายใจเข้า หายใจออกแล้วเหมยค่อยๆเปิดแขนออกไปจากหัวไหล่ drop ตัวลงมาเท่าที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องทำงาน แล้วคอบ่าไหล่ไม่เกร็ง หายใจเข้าค่อยๆปิดกลับเข้ามาช้าๆ หัวไหล่กลับมาตรงกับข้อมือ คุมด้านล่างเป็น neutral ตลอด move จากด้านบนก่อน หายใจออกแล้วสไลด์เปิดเครื่องออกไป ดีมาก นิ่งไว้แล้วกลับ ขออีกสาม ให้ความรู้สึกเหมือนเปิดหน้าอกออกไป ใช่ แล้วกดบ่าลงสะบักหนีบเข้าเล็กน้อยตอนที่เปิดเครื่องอีกสองทีค่ะ ยังคงเก็บคางขึ้นมาเล็กๆตลอดเวลา Alignment ตั้งแต่บริเวณกระดูกสันหลังคอไปถึงหลังล่างเป็น neutral ครั้งสุดท้าย แล้วปิดกลับเข้ามา โอเค relax ได้ ต่อไปท่าที่สาม Prone Overhead Press ท่านี้นะคะช่วยสำหรับการเปิดหน้าอก แล้วให้ feeling เหมือนกระดูกสันหลังด้านบนนะคะ เปิดออกเป็น extension อ่ะเดี๋ยวเหมยนอนคว่ำเกร็งก้นเอาไว้ reach ปลายเท้าออกไปยาวๆ เหมือนมีคนดึงปลายเท้า มือจับให้ห่างประมาณบริเวณหัวไหล่ ข้อควรระวังเลยก็คือเก็บคางขึ้นมานิดนึงให้ศีรษะเป็น neutral เอาไว้ อย่าระวังอย่าให้ศีรษะตกลงไป หายใจเข้าและหายใจออกเหยียดแขนผลักบ่าออกไปก่อน อ่าฮะ ไหล่ห่างหูกดไหล่ลงมา หายใจเข้าแค่งอศอกกลับเข้าไปก่อน วอร์มก่อนหนึ่งที ใช่ รอบนี้หายใจออกเหยียดแขน แล้วโฮค้างเอาไว้ เหมยค่อยๆ กลายกระดูกหน้าอกขึ้นมาช้าๆ ใช่ โดยที่คีมให้ศีรษะยังตรงกับอก เปิดมาจากอกส่วนบน รีแลกซ์ แล้วค่อยๆงอกลับ ปิดเครื่อง อือฮึ หายใจเข้าแล้วออกเหยียดกดไหล่ลง กลายหน้าอกขึ้นมาช้าๆ ตามองตามอกขึ้นมา เกร็งหน้าท้องและก้นเอาไว้ตลอด คืนกลับและปิดเครื่อง ขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าแล้วออกเหยียดแขนออกไป ไหล่ห่างหู แล้วดันอกขึ้นมา ตัวลอยขึ้นมาเก็บคาง กดลง แล้วค่อยๆงอศอกกลับเข้าไป โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกาย สาม ท่าสำหรับคนที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกสันหลังปิ้นบริเวณคอนะคะ หากใครสนใจหรือว่ามีอาการเหมือนกันนะคะ สามารถติดต่อมาที่สตูดิโอของเราได้เลยค่ะ คุณครูที่เรานะคะ ก็พร้อมจะดูแลเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ